หนึ่งทศวรรษแห่งการพัฒนา สู่เส้นทางของการสร้างรากฐานอย่างมั่นคง นี่คือที่สุดแห่งแนวคิดธุรกิจขายตรงแนวใหม่ Joy and Coin ภายใต้การนำของดร.สมชาย หัชลีลาหา ผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมการตลาดธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อหนึ่งเดียวในประเทศไทย แนวคิดที่ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพ ทั้งด้านนวัตกรรม และการพัฒนาธุรกิจระดับประเทศ ตอกย้ำด้วยยอดขายกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท จำนวนสมาชิกมากกว่า หนึ่ง ล้านคนทั่วประเทศ ร่วมก้าวไปพร้อมกันในวันนี้ Joy and Coin
ทุกท่านครับจากความคาดหวังของผู้คนในสังคมนี้แน่นอนครับว่าทุกคนต้องการความกินดีอยู่ดีและนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมยึดมั่นถือมั่นเป็นแนวทางของการพัฒนาของ Joy Coin จากความคาดหวังนี้นำมาซึ่งวิธีคิดที่ผมอยากให้ผู้คนในสังคมนั้น มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการกินดีอยู่ดีหรือฐานะที่ดีสุขภาพที่ดีและนี่ครับคือรูปแบบนวัตกรรม พูดถึงนวัตกรรมคำว่า innovative ที่เราเชื่อเหลือเกินครับว่า วันนี้ Joy Coin มีรูปแบบนวัตกรรมที่ทำให้ผู้คนประสบความสำเร็จ จากแนวความคิดที่ว่าจะทำอย่างไรให้ผู้คนนี้สามารถแปลงรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับของคนในเครือข่าย วันนี้ Joy Coin ได้ออกแบบนวัตกรรมทางการตลาดว่าในเรื่องของห้างขายตรงสะดวกซื้อคำว่าห้างขายตรงสะดวกซื้อจากแนวความคิดนี้ก็คือการเอาสินค้ามารวมกัน เป็นห้างใหญ่ และมีแนวความคิดจะสร้างห้าง ที่เกิดขึ้นจากนี้ไปอีกปีหรือสองปีข้างหน้าซึ่งเรามีโครงการแล้วครับกับห้างที่จะเกิดขึ้นในเฟสแรกในแต่ละที่ในแต่ละจังหวัดใหญ่ๆหมายถึงการที่เราจะมีสินค้าหลากหลายมีลักษณะของห้างและมีระบบฝึกอบรมอยู่ในสถานที่เดียวกัน การที่ทำให้ผู้คนสามารถเป็นศูนย์รวมในการเรียนรู้ในการเอาสินค้าออกไปจำหน่ายเอาสินค้าออกไปกระจายสู่ตามภูมิภาคจากระบบ e-wallet ที่ได้ออกแบบไว้ว่าให้ทุกคนสามารถใช้ระบบ e-wallet คือระบบออนไลน์ หมายถึงระบบที่เป็นกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ที่ทำให้ทุกการจับจ่ายใช้สอยทุกการบริโภคทุกการส่งคำสั่งซื้อสามารถทำระบบผ่านระบบ e-wallet ของเราได้ ถ้าวันนี้คนที่มาใช้ระบบ e-wallet หนึ่งคนเท่ากับหนึ่งสาขา ท่านนับพันคนนับหมื่นคน ใช้ระบบนี้กระจายทั่วประเทศหรือในโลกกว้างนี้ในทุกที่ทุกประเทศได้ เพราะฉะนั้นในแนวความคิดที่ผมคิดว่าวันนี้ เอ อี ซี ที่เปิด ถ้าวันนี้ผู้คนของ จอยคอย ได้ใช้ระบบของ จอยคอย โดยระบบนี้ไปกระจายในทุกๆที่ไม่ว่าจะประเทศไหน เขาสามารถทำธุรกรรมได้โดยไม่ยาก แล้วใช้ระบบของศูนย์กลางของห้างที่สร้างขึ้น เป็นการให้ผู้คนมาเบิกสินค้า กระจายสินค้ามาเรียนรู้ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภูมิภาค นี่คือระบบที่เป็นนวัตกรรมที่ทำให้ผู้คนเข้ามาทำงานอย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยเหตุผลเพราะว่าวันนี้ระบบที่ออกแบบเป็นโครงสร้างของระบบออนไลน์ ที่ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงระบบด้วยการใช้สื่อไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ และนี่แหละครับระบบที่เป็นนวัตกรรมที่ส่งเสริมให้ทุกคนเป็นเจ้าของโดยไม่ต้องลงทุน เพราะโดยระบบใหญ่ๆ บริษัทลงทุนให้แล้วครับ และนี่คือโครงสร้างที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าจะตอบโจทย์ของความต้องการและความคาดหวังของผู้คนในสังคมครับ แต่นี่แหละครับนำมาซึ่งคำว่าโอกาสหรือคำว่า opportunity ครับ ทุกท่านครับคำว่าโอกาสในที่นี้หลายคนอาจจะนึกถึงคำว่าโอกาสในแง่ที่ว่าได้เข้ามาใช้ระบบ ไม่ว่าวันนี้ท่านตั้งใจจะเข้ามาเป็นผู้บริโภค ตั้งใจที่จะเอาระบบไปขยายงาน โดยการเอาระบบไปเปิดร้านเป็นเจ้าของ หรือแม้แต่ผู้คนที่มีสินค้าอยากเอาสินค้าเข้ามาสู่ระบบ เป็นผู้ค้าร่วมค้า เอาสินค้าไปเปิดร้านค้า หรือแม้แต่การเอาระบบไปขยายงาน นี่คือโอกาสของผู้คนที่สามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ได้ในระบบของ จอยคอย และโอกาสนี้ยังรวมหมายถึงผู้คนที่ตั้งใจอยากสำเร็จในจอยคอย เรามีระบบอบรมครับที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จโดยไม่ยาก วันนี้ด้วยสิ่งที่เป็นนโยบายเป็นความตั้งใจของผมเอง ผมอยากให้ผู้คนที่เข้ามานั้น สามารถใช้เครื่องมือเป็นโอกาสของผู้คนที่แม้ท่านจะมีการศึกษาไม่มาก ไม่ได้เลือกแม้ว่าท่านจะมีเงินทุนมากน้อยแค่ไหน ไม่ได้เลือกแม้ว่าท่านจะเป็นใคร มีอายุเท่าไหร่ สามารถประสบความสำเร็จในจอยคอยได้ไม่ยากครับ และตรงนี้แหละครับที่ผมมั่นใจและมีความภูมิใจ เพราะที่นี่คือโอกาสสำหรับทุกคน ทุกท่านครับ จากโอกาสนี้ผมมั่นใจครับว่าไม่ได้เพียงแค่ทำให้ทุกคนเข้ามาใช้โอกาส แต่ยังเป็นโอกาสระยะยาวที่ตอบโจทย์ของคำว่ามั่นคงครับ และความยั่งยืนที่เราเชื่อเหลือเกินครับว่า นี่คือ นวัตกรรมที่นำมาซึ่งโอกาสที่ทำให้คนนั้นเกิดความยั่งยืน จากคำว่ายั่งยืนหรือคำว่า sustainable ที่เราเชื่อเหลือเกินครับว่าวันนี้ทุกๆคนในสังคมนี้ต้องการความมั่นคงครับ แต่คำว่ามั่นคงในชีวิต มั่นคงในครอบครัวต้องนำมาซึ่งอาชีพที่มั่นคง มั่นคงในที่นี้หมายถึงการที่ทำให้ท่านสามารถใช้ระบบอย่างมั่นคงในอนาคต ทำไมถึงพูดอย่างนั้นครับ เพราะวันนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับว่านวัตกรรมของ Joy Coin ยังเป็นนวัตกรรมทางการตลาด เป็นเรื่องนวัตกรรมใหม่ที่จะใช้ได้อีกหลายทศวรรษ และไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามา จะใช้ระบบ จะใช้เครื่องมือ จะใช้กลยุทธ์ สามารถทำให้ทุกความต้องการของผู้คนประสบความสำเร็จได้โดยไม่ยาก และนี่แหละครับคำว่ามั่นคงอย่างยั่งยืน ทุกท่านครับ และจากทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรม เรื่องของโอกาส และเรื่องของคำว่ายั่งยืนอย่างมั่นคง รวมกันมาเป็นจอยคอยครับ และนี่คือจอยคอยในมุมมองของผมที่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าจะเป็นโอกาสของผู้คน เป็นความสำเร็จของผู้คนที่ผู้คนไขว่คว้า และนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้กับทุกท่านครับ ทุกท่านครับ และทั้งหมดนี้ผมมั่นใจครับว่าสิ่งที่รวมกันเป็นจอยคอยในวันนี้รูปแบบของขายตรงสะดวกซื้อที่ผมเชื่อว่าเป็นความแตกต่างที่สามารถทำให้ก่อเกิดคำว่าอาชีพที่ยั่งยืนโดยไม่ยาก สิ่งเหล่านี้เรากำลังทำให้ผู้คนที่เข้ามาในระบบที่นี่ได้มีเครื่องมือ ได้ใช้ระบบของบริษัทส่งเสริมสนับสนุนทำให้ท่านมีความสามารถที่เพิ่มขึ้น และนำมาซึ่งโอกาสในการทำงานที่สามารถที่จะแข่งขันในอนาคต จากกระแสสังคมจากกระแสการแข่งขันในโลกของเศรษฐกิจที่เข้มข้นทุกวัน ผมมั่นใจครับว่าสิ่งที่วันนี้กลยุทธ์ของจอยคอยที่จะทำให้คนเข้ามา แล้วใช้ระบบไปใช้ต่อยอดในการแข่งขัน ถ้าวันนี้จอยคอยทำให้ผู้คนใช้เครื่องมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีระบบเพิ่มพูนความสามารถ ผมมั่นใจครับว่าจากเครื่องมือและความสามารถของท่านมารวมกัน จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ไม่ยาก ทุกท่านครับ จากความเชื่อที่ว่าความสำเร็จของผู้คนต้องมาจากเครื่องมือที่ดีและความสามารถที่ดี และวันนี้ครับสำหรับจอยคอยที่มีความพร้อมจากนวัตกรรมขายตรงที่แตกต่าง และนี่แหละครับคือคำตอบของคำว่าโอกาสทางอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคงครับ
จากวินาทีนี้เป็นต้นไป คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ร่วมกันของชาว Joy and Coin สู่เป้าหมายร่วมกันในอนาคตที่มั่นคง ด้วยเครื่องมือการตลาดและการบริหารงานที่สมบูรณ์แบบที่สุดในปัจจุบัน Innovative เอ็ม แอล เอ็ม นวัตกรรมที่แปลงรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับภายในเครือข่าย e-Wallet ระบบเทคโนโลยีออนไลน์ กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ สุดยอดเครื่องมือที่ช่วยจัดการทุกความต้องการสินค้าและกระจายสินค้าสู่ทุกภูมิภาคของประเทศอย่างไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะไปทำธุรกิจอยู่ที่ไหนก็ตาม Joy and Coin กับศักยภาพที่พร้อมเดินหน้าเมื่อเข้าสู่ประชาคมธุรกิจอาเซียน และนี่คือโอกาสครั้งสำคัญของทุกคนที่จะก้าวเข้ามาประสบความสำเร็จร่วมกันในระบบธุรกิจที่ได้รับการพิสูจน์มากกว่าทศวรรษว่าดีจริง และสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นทุกปี Joy and Coin Innovative เอ็ม แอล เอ็ม for Sustainable Growth The Opportunity for Life Joy and Coin นวัตกรรมธุรกิจขายตรงเพื่อการเติบโตแบบยั่งยืน โอกาสแห่งชีวิต